กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ FC ครับนะฮะ ก็ต่อเนื่องกันนะครับผมหลังจากที่หยุดไปเมื่อ วันสองวันก่อนวันกว่าๆนะครับ แล้วก็มาเมื่อวานก็เกือบหมดนะครับผม ก็เหลืออยู่ไม่กี่รายการนะครับเหลืออยู่ประมาณ3รายการได้เมื่อวานนะคลิปเมื่อวานนะครับผมลืมไปแล้วนะฮะเหลืออะไรบ้าง <laughs> ก็มาดูเอาแต่ของใหม่มาลงกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวไอ้ของที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาแบบว่ารีรันกันอีกทีนะครับ FC นะฮะ เมื่อวานนะฮะก็ไป เป็นวันประกวดเป็นวันที่ว่าคึกคักเลยนะที่ตลาดตะควนเซ็นเตอร์นะครับ นะฮะก็แผงก็เยอะมากนะแผงชาวบ้านมาก็น่าจะ ประมาณ 200-300 แผงได้นะครับ 200-300 แผงนะฮะอันนี้ก็คือกันเอากันจริงๆเลยนะครับผมเพราะว่าก็ไม่ใช่ เพราะงานเขาชนไองาน สามพรานด้วยนะนครปฐมคนก็จะไปโน่นหมดนะส่วนที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นพวกแผงชาวบ้านจริงๆเลยนะครับ FC นะครับที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็พอได้ของมานะครับผมพอก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละจะเป็นสาย จังหวัดพิจิตรหลวงพ่อเงินเรานั่นแหละครับ FC นะฮะ องค์แรก ไปดูอันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อเงินนะฮะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับผมพระอุปคุตนะครับผมก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ เล่นหากันมาตรฐานเลยนะครับพิมพ์นี้นะฮะ พระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะฮะนี่ เนื้อหาอย่างนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับผมแต่อันนี้เจ้าของรู้สึกจะมาจากภาคใต้นะ เจ้าของเดิมเนี่ย นะครับผม ที่แผงที่ผมซื้อมาจากภาคใต้นะครับผม นี่นะ เปิดมาโอ้ตอนแรกก็แรงเลยนะครับ กว่าจะคุยกันเข้าใจนะว่า เรามาขายได้ไม่แพงนะ ขายได้ไม่แพงนะครับผม หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะนี่ผมตื่นมาแล้วทำคลิปประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ FC นะเดี๋ยวประมาณสัก 8-9 โมงก็ต้อง เข้าไปที่งานอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะ เปิดกันที่ 2,000 นะครับ FC นะหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะ มีราคาในใจอะไรไงก็ ทักทายเข้ามาได้นะครับ ตื่นมาท้องร้องเลย หิวข้าว นะ ถัดมานะครับมาดู หลวงพ่อเงินกันเลยนะครับผม ตาห้าชายนะครับพิมพ์คิดตาห้าชายนะฮะ น่ารักเลยนะสภาพอันนี้อยู่ในกรอบนะแกะออกจากกรอบนะครับผม ออกจากกรอบ นี่นะ พระนี่อยู่ในกรอบก็มักจะอย่างนี้แหละนะครับผม พอ บางคนเนี่ยเวลาเขาคล้องเนี่ย ใส่อาบน้ำอาบท่าก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ก็ ในส่วนตัวของผมนะก็ถือว่าเป็นอีกองค์ที่ว่าเป็นพระที่แท้ดูง่ายสบายตาเลยนะแม้ว่าจะเป็นอยู่ในกรอบนะครับผมโดยส่วนตัวผมนะ ครับผม สนิมขุมแดงนะโลหะต่างๆนะครับนี่นะนี่นะ ความเก่าความคลาสสิกนะ ครับนี่ ชาวบ้านบ้านๆเลยนะครับผม แกะออกจากกรอบนะครับนี่นะ พิมพ์ขีดตาห้าชายนะครับผม นี่นะแล้วดูใต้ฐานนะครับนี่ฮะ โอ้โหนะ จุดจ่ายตังค์นะจุดจ่ายตังค์นะครับผม เปิดเท่าไหร่กันดีองค์นี้นะครับผม ก็เปิดตามมาตรฐานแล้วกันนะเปิด 4,000 นะพระฟอร์มนี้นะครับผมต้องเปิดกันแบบนี้แหละนะครับ มีราคาในใจก็ ว่ากันมานะครับผมถ้าซื้อมาแรงๆเหมือนแต่ก่อนนี่ ก็ต้องเปิดกัน 7-8 พันนะครับ FC นะเอาเป็นว่าได้มาถูกก็เปิดถูกนะครับผม ได้มาถูกก็เปิดถูกนะครับ ถัดมานะครับอันนี้กีตาชายแล้วมาเป็นพิมพ์กีตาสามชาย นะพิมพ์กีตาสามชายแม้ผมมี รูปในหนังสืออยู่นะรูปนี้ไม่ได้ เอามาเทียบให้ดูนะครับผม โลหะเขียวปัดกันเลยนะ สนิมนะครับผม คาบวงคาบเบ้านะครับผมนี่ โลหะเขียวๆกันเลยนะครับ FC นะ นี่ พิมพ์ขี้ตาสามชายสร้อยสังวานนะครับ มีสร้อยสังวานนี่ใต้ฐานนะครับ นี่ก็ยังมีรอยก้นเหมือนกับเหมือนฝักบัว นะก้น เขาเรียกว่าก้นฝักบัวลอยเห็นอยู่นะอันนี้น่าจะเป็นแบบพอเนื้อเกินเยอะๆปุ๊บเนี่ยการตะไบแต่งเนี่ย ก็เหมือนจะดูเรียบนะครับเหมือนจะดูเรียบนะครับผม นี่ อธิบายด้วยภาพกันเลยนะ โลหะคาบเบ้าสนงสนิมเนี่ยขยายดูกันนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ เปิดเท่ากันนะครับ FC 4,000 บาทนะครับมีราคาในใจก็ว่ากันนะครับ FC นะคุยต่อรองกันได้หมดนะครับผมยิ่งซื้อเยอะหลายองค์นะครับก็ยิ่ง ลดกันให้ได้อีกนะเพราะว่าถั่วแล้วก็พอได้กำไรก็แบ่งปันกันได้ก็แบ่งกันไปนะครับ FC นะครับ ถัดมาก็เป็นพิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์นิยม A หรือ B นะอันนี้ก็เป็นพิมพ์นิยม B นะมีมือรองนะครับผม มีมือรองนะครับ หรือว่า A นะมือรองใช่ไหมเขาจะมีเหมือนตาพระอินทร์อยู่ด้วยนะ เขาจะติดชัดไม่ชัดเท่านั้นเองนะครับเนี่ยมองแล้วไม่ใช่มือรองนะ อาจจะเป็นคาบเบ้าตรงนั้นนูนๆนะครับผม เนี่ยเนื้อเขียวปัดเลยนะครับผมนี่นะ นี่มีองค์จริงเนื้ออย่างนี้เลยนะครับ FC นะโลหะแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสุดคลาสสิกนะครับผมพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยม A นะครับ นี่ นะ นะครับ ให้ดูกันแบบ ชัดๆแบบนี้เลยนะ ให้ดูกันแบบนั่นเลยนะ อันนี้ไม่ได้แบบคือซื้อจากแผงชาวบ้านที่มาในงานประกวดจริงๆนะครับไม่ใช่บอกไป ได้จากนู้นจากนี้มานะครับผมเอาคุยกันตรงๆนะครับไปตีเนี่ย ดูเนื้อหานะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเนี่ยเวลาเราจะซื้อเนี่ย มันต้องจบที่องค์พระนะฮะดูที่เนื้อหาความเก่าดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับ FC นะ นี่ นี่จมูกนั่นหน่อยนะก็ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับผมนี่ฮะ พระเนี่ยเพราะจมูกเนี่ยเป็นจุดที่โด่งนะฮะจุดที่แบบยื่นออกมานะครับผม นิยม A นะฮะชัดเจนนะครับผมนิยม A เนี่ยมองอย่างนี้ก็จะเห็นเหมือนตาพระอินทร์เป็นลางๆนะ FC นะครับผม นี่นะ โลหะสนิมขุมคาบเบ้านะ ครับ นี่ ใต้ฐานปื๊บนี่นะ จบเลยนะจุดจ่ายตังค์นะครับผม นี่นะ วงคาบเบ้านะ ดูที่ชอบซื้อที่ใช่นะครับผมพี่น้องนะ ราคานี้นะครับผม แบ่งปันกันนะฮะองค์นี้เอาไป เปิด 4,000 เหมือนกันนะครับ FC นะฮะเปิด 4,000 บาทเหมือนกันนะครับมีราคาในใจก็ ว่ากันมานะครับ ถัดมานะครับ ท้ายแถวบนเนี่ยเป็นพระปิดตานะไม่แน่ใจว่าเป็นเกจิไหนเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย ก็ดูว่าเก่านะครับผมเก่ามากๆแล้วนะครับอย่างนี้นะ เป็นโลหะทองผสมนะครับผม ไม่ใช่ทองแดงหรือว่าสำริดหรืออะไรอย่างนี้นะเป็นโลหะทองผสมเลยนะครับผม โลหะทองผสมนี่มีเกจิไหนบ้างนะที่ทราบนะ เนี่ย นี่ พี่มหาเก่าเลยธรรมชาติมากๆนะครับ ธรรมชาติมากๆนะครับผม เท่าไหร่ดีต้องตีที่ไหนดีฮะพระปิดตาอย่างเงี้ยหลวงพ่อทาอะไรประมาณอย่างนี้ป่ะนะ เดาๆเอานะครับหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกอะไร โลหะทองผสมเนี่ยครับ ตาน่ารักเท่ๆแบบนี้นะครับผมเปิดเท่าไหร่ดีนะ 3,000 นะ FC นะ มีราคาในใจก็ว่ากันมานะครับผม มีกำไรก็ แบ่งกันไปนะครับชั่วโมงนี้นะฮะ ชั่วโมงนี้แบ่งกันไปนะครับจะรู้ใจกันดีนะครับ FC เราที่ซื้อขายกันทุกวันนะครับผม ซื้อกันทุกวันก็รู้ใจกันอยู่นะครับ ถัดมาก็ยังอยู่ที่ปิดตานะครับแต่นี้เป็น ผงคลุกลักนะเป็นปิดตาผงคลุกลักนะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับผมนานๆจะ เจอแบบถูกใจสักทีหนึ่งนะองค์นี้จำได้เลยนะแบ่งพี่โตก้าวเลี้ยวมานะครับองค์นี้นะ แบ่งพี่โตก้าวเลี้ยวมานะครับ นะเป็นพิมพ์ปั้นนะแล้วดู เนื้อหามวลสารเนี่ยดูนะดูเนื้อนะครับผม เนื้อเป็นออกแบบสองสีเลยโซนสองสีเลยนะครับ มีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับนี่ ดูให้แบบลึกซึ้งไปเลยนะนี่ก็สภาพใช้นะครับผม นี่เป็นพิมพ์ปั้นนะพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะครับปิดตาพิมพ์ปั้นนะ แล้วก็ต้องตีแบบลึกๆเลยตีแบบแพงๆเลยก็ต้องตีหลวงพ่อแก้วนะครับผม แต่จะวัดไหนอะไรยังไงเนี่ยคือเขามี ออกชลบุรีแล้วก็มีออก อะไรอะ ทางภาคใต้หรือเปล่านะทางโน้นผมก็ลืมนะลืมที่วัด พ่อแก้วปากทะเลอะไรอย่างนี้นะ นี่นะ อาฐานก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็สภาพไม่ค่อยแบบจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะเพราะพระนี่ผ่านการเวลามาเนิ่นนานนะครับ FC นะ เปิดเท่าไหร่กันดีนะครับผม เปิด 3,000 อีกเช่นกันนะครับ FC นะ ราคาก็เนี่ยมี 3,000 4,000 นะแล้วก็ยังต่อรองกันได้อีกนะครับผมพอใจกับราคาตรงที่ไหนยังไงนะครับ ถัดมาต่อกันมาเลยนะฮะมาดูซุ้มกอนะพระซุ้มกอนะครับ เจ้าของบอกว่าเป็นเนื้อสำริดจริงๆไม่น่าใช่นะ ผมก็ส่องดูแล้วผมว่าน่าจะเป็นเนื้อชินนะ ซุ้มกอแล้วก็มี แบบนี้มาเลยนะเป็นคราบกุแล้วก็มีแบบรอยปิดทองแบบเดิมๆมาเลยแบบนี้เลยนะครับผมไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ ผมก็เพิ่งเห็นไม่กี่องค์นี้แหละครับผม พระซุ้มกอเป็นแบบเนื้อชิน นะครับผม นี่เจ้าของบอกสำริดนะคุยกันตั้งนานนะ นี่ฮะไม่น่าใช่สำริดนะครับน่าจะเป็นเนื้อชินนะครับนี่ฮะ อันนี้ อภิมหาเก่าเลยนะอย่างนี้ไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ FC เนี่ยจุดที่ว่าผมดูเป็นในชิ้นก็อยู่ตรงนี้นะ เหมือนเขามีการระเบิดนะ FC เหมือนเขามีการระเบิดนะครับผม นี่ฮะเหมือนกับสภาพออกมาจากกรุยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับนี่ แล้วดูทองดูอะไรนี่นะ ที่สุดของความเก่า นะครับผม นี่เป็นของหายากเนี่ยมีรอยปีรอยระเบิดอยู่เนี่ย ชินแน่นอนนะน่าจะเป็นชิ้นเงินนั่นแหละนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่นะ ชิ้นเงินนะ นี่นะ ของแปลกหายากนะไม่สวยแต่คลาสสิกมีเสน่ห์อย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าพระอย่างเงี้ยเราจะไปเจอแบบสวยๆสมบูรณ์ที่ไหนนะ เอาตีได้ว่าเป็นของหายากเนี่ยดูสุดคลาสสิกเลยนะครับผม นี้ผมขออนุญาตเปิดที่ 4,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะ ถือเป็นของหายากนะครับ 4,000 บาทนะครับ หายาก ถัดมานะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เป็นพิมพ์ประภามณฑลนะ รัศมีหรือเปล่านะแต่ว่ารัศมีเห็นน้อยมากนะครับผม เป็นเรียกว่าผิวแบบหิ้งเก่าเก็บเดิมๆอีกแล้วนะ เก่าเก็บเดิมๆไปแล้วนะเนื้อสำริดแดงนะก็เป็นถือว่าเป็นเนื้อเอกลักษณ์ของหลวงปู่ศุขเขาเลยนะ หาความเก่าอะไรต่างๆนี่ก็ อธิบายด้วยภาพกันเลยเนี่ยนะฮะ สุดคลาสสิกนะครับเนื้อแบบนี้นะครับแห้งๆเก่าๆแดงๆอย่างนี้นะสำริดแดงหรือทองแดงเถื่อนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะ ดูด้านข้างนะ ส่วนใหญ่เขาบอกหลวงปู่ศุขนี่ต้องดูข้างอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ใบต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่เวลาเราเห็นเซียนขายกันหรือว่าลงตามสื่ออะไรเนี่ยเวลาเขามีข้างอยู่นะ ไม่ค่อยจะเหมือนกันหรอกครับ <laughs> ก็แปลกนะเนี่ยนะปีเราก็ยึดติดอะไรตอนนั้นนะคือสมัยก่อนเวลาเขาทำเนี่ย แล้วยิ่งเป็นอุปกรณ์เครื่องมือแบบโบราณโบราณเนี่ย ผมว่าเขาไม่น่าจะแบบจะมา พิธีรีตองอะไรบ้างเพราะเขาไม่คิดว่าเพราะเขาทำเพื่อให้คนบูชานะ เขาไม่คิดว่าคนจะต้องมาเอาตรงนั้นมาเป็นจุดตาหรือว่าจุดชี้วัดหรอกครับ ผมว่าเขาหยิบจับอะไรได้เครื่องมืออะไรได้เขาก็เอามานั่นนะ นี่นะครับเราดูความเก่าก่อนนะ ถ้าดูความเป็นธรรมชาติความเก่ามันปฏิเสธกันไม่ได้นะองค์นี้นะครับผม เนี่ยนะ เนี่ย เก่าเก็บมากๆเลยนะครับผม เก่าเก็บสุดๆ เปิด 4,000 เท่ากันนะครับ FC นะ เก่าอย่างนี้นะครับผม เปิด 4,000 เท่ากัน นะฮะ นี่ก็ราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะฮะคุยกันได้นะครับพอใจมีราคาในใจเท่าไหร่นะครับผมมีกำไรก็ขายแบ่งปันกันนะครับ ถัดมานะครับเป็นจอบเล็ก อันนี้ก็เป็นของ พรรคพวกกันเลยนะครับผม นะฮะตามเอามาให้นะตามเอามาจิ้มนะครับผม จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานน่าจะเป็นพิมพ์โอ้โห โบราณซะแบบว่ามีเม็ดนู่นเม็ดนี่ขึ้นจนแบบ ดูไม่ออกนะว่าพิมพ์อะไรเลยเนี่ยน่าจะเป็น แข้งติดเท้าพระดกอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมก็มั่นใจว่าน่าจะเป็น พระเดินเครื่องแหละนะครับอย่างนี้นะเพราะว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคแห่งการ ขุดหาทรัพย์ไม่บินเลยนะครับผมจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ได้หลวงพ่อเงินกันเยอะเลยนะครับผม นะฮะ เนี่ยดูนะ สุดคลาสสิกคลาสสิกมากๆนะน่ารักมากๆเลยนะครับผม อันนี้แรงหน่อยก็ต้องซื้อเพราะว่าผมชอบพระที่คลาสสิกอะนะครับผมนะไม่สวยจะมีเสน่ห์ความคิดของผมนะแล้วดูเนี่ย แบบนี้ไม่เห็นแล้วน่ารักน่าใช้จริงๆนะน่ารักน่าใช้นะครับผมหน้าเลี่ยมทองนะ เนี่ยพระเหมือนเขาจะเป็นแบบ เนี่ยอีกสาเหตุหนึ่งที่พระเขาตกน้ำไปนี่เพราะว่า พระเนี่ยเขาไม่ได้มีห่วงนะดั้งเดิมมาไม่มีห่วงอ่ะ เนี่ยนะครับไม่มีห่วงนะ ไม่มีหูไม่มีห่วงนะครับเหมือนกับว่าพระไม่สวยแล้วก็แต่งสบายมาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เยอะนะครับผมไม่ฉะนั้นเนี่ย เราคงจะไม่เจอพระตกน้ำกันเยอะขนาดนี้หรือว่าพระที่ออกมาสู่นักสะสมเนี่ยน้อยมากนะครับผมเพราะทั้งที่พระเนี่ยเขาก็ต้องสร้างเยอะนะครับผมแล้วชาวบ้านพื้นที่คนจังหวัดพิจิตรอะไรเนี่ยก็ต้อง มีกันพอสมควรนะฮะมีกันเยอะพอสมควรแหละนะครับผมพระหลวงพ่อเงินนะฮะแต่เมื่อการเวลาผ่านไปเนี่ยกว่าจะมาแบบนิยมเล่นหากันเนี่ยนะครับผม นะก็ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะถูก หายไปเขาเรียกว่าอะไรทำหายตกหล่น กันไปตาม กาลเวลาเพราะว่าไม่ได้แบบการดูแลรักษาอะไรแล้วคนแต่ก่อนบ้านก็อยู่กันริมน้ำมั่งอะไรมั่งนะครับผม ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับนะอย่างปู่ผมเนี่ย ปู่ผมนะเป็นคนโพทะเลนะ แกอยู่ทนงนะพ่อเล่าให้ฟังเลย เขาว่าปู่ผมเนี่ยเคยมีพิมพ์ขี้ตานี่ผมเคยพูดไปแล้วนะเคยมีพิมพ์ขี้ตาแล้วปู่แกไว้ยังไงรู้ป่ะ เหน็บหลังคาไว้ เหน็บหลังคาเหน็บเขาเรียกเหน็บหลัง เป็นทลาแฝกอะนะเหน็บไปใต้แฝกเพราะว่าเขาไม่ได้มีหิ้งพงหิ้งพระไม่ได้มีอะไรที่ว่านั่นนะ แล้วก็คือเห็นว่าแบบเป็นพระเครื่องอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นของที่ ไว้บูชาอยู่สูงอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ไม่ได้มองว่าเรื่องมูลค่าอะไรนะครับผม ไม่มูลค่าอะไรมากมายนะครับ ก็คือคิดกันไม่ถึงนะครับ แล้วก็หล่นหายกันไปตามกาลเวลานะครับนะ เราเป็นผู้แบบเรียกว่า นักเล่นนักอะไรกันเนี่ยคนยุคหลังก็มาสร้างมูลค่าเป็นของสะสม นะครับนะฮะ ถัดมาก็ยังอยู่ที่สายพิจิตรนะครับปิดตาอันนี้ก็ นานๆจะได้ซื้อนะฮะปิดตา ดินเนื้อดินจุ่มรักนะดินหรือผงจุ่มรักนั่นเองนะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะครับผม ไม่ได้เจอกันนั่นไงผมลืมเปิดราคานะ อันนี้เปิดราคา 4,000 นะ 4,000 นะครับผม 4,000 นะฮะ นี่ปิดตานะครับผงจุ่มรักนะครับผม นี่ด้านหลังเป็นกระต่ายนะครับผม อันนี้ความรู้สึกผมก็อย่างเงี้ยดูง่ายสบายตาแท้ดูง่ายสบายตานะครับเป็น เนื้อผงนะครับผมเนี่ย หายากด้วยเนื้อแบบโซนแบบ นี้นะเนี่ย จริงสำหรับผมเลยนะหลวงปู่พูนพระที่ขายยากมากๆสำหรับผมนะคนอื่นถ้าเขาตรงสายเขาก็อาจจะขายง่ายนะ สำหรับผมได้มาทีไรก็มักจะโอ้โหนะ แล้วเวลาเจอแบบชอบๆเนี่ยมักจะซื้อแพงซะด้วยนะ องค์นี้คือแบบเห็นแล้วรักเลยอ่ะนะ ถือว่าเป็นอะไรที่ว่าดูง่ายมากๆนะ จุ่มรักนะครับผม ไม่ใช่ว่าถูกนะเจออย่างนี้นะ FC นะ พี่ไปเจอเนี่ย ไม่สวยไม่สมบูรณ์เท่านี้ด้วยนะเปิดกันโอ้โหนะ ราคาจุกๆเลยนะ อยู่ที่ คนจะใช้จะบูชาแล้วล่ะนะครับผม ขออนุญาตเปิดที่ 4,000 เหมือนกันนะครับองค์นี้นะ FC นะครับเพราะว่าสุดคลาสสิกเลยนะ มองที่ ความหายากความคลาสสิกนะ FC นะแต่มีราคากันในใจก็คุยกันได้เลยนะครับคุยกันได้นะครับ ถัดมานะครับมาดูอันนี้นะครับเป็นเขาควายนะ เขาแกะเขาเผือกเขาควายเผือกอะไรเงี้ย นี่นะครับ12 ราศี นะครับได้มาแบบนี้เลย นะครับ FC นะเจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่ออ่ำนะ แต่ว่าเราไม่ต้องตีขนาดหลวงพ่ออ่ำนะ ตีหลวงพ่ออ่ำเดี๋ยวแพงนะหลักลงหลักล้านกันไปนะ <laughs> ตีลูกศิษย์ก็พอยุคลูกศิษย์ <laughs> เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเขานะก็บอกเป็นเขาควายเผือกนะผมไม่รู้ว่า ต้องเผือกขนาดไหนแหละนะแต่เขาบอกดูว่าเขาไม่ได้สีดำอ่ะนะเขาเป็นแบบเนี่ยขาวๆนะครับผมแต่ว่าสีที่ค้ำๆออกนี้อาจจะแบบผ่านการเวลาผ่านอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับใครความเก่านะครับผม นี่มีรอยบินมีรอยนั่นไปด้วยนะ เนี่ยผ่านการเวลาเอาไม่ใช่นะ งาน แบบ handmade เลยนะชาวบ้านอย่างนี้นะ นี่นะไม่ใช่ไม้นะ FC นะเป็นเขานะเขานะครับผมเนี่ย นะเหมือนเขา ยังไงเนี่ย เป็นรูๆอะไรอย่างนี้เกิดจากอะไรก็ไม่รู้นะครับผมธรรมชาติจริงๆนะครับ FC นะ ธรรมชาติมากๆนะ เปิดเท่าไหร่กันดีนะ อ่ะ 4,000 เหมือนกันนะ ชาวบ้านมาเลยนะครับผม เอาของชาวบ้านมาแล้วก็ราคาแล้วก็มีซื้อถูกบ้างแพงบ้างนะ เข้ากันไปวันนี้เปิดราคาเอาแบบจำง่ายๆนะ มี 3,000 กับ 4,000 นะแต่มีแพงอยู่องค์สุดๆเลยนะคือองค์บนนี้นะที่เอาไว้ข้างบนนี้เพราะจะได้จำง่ายว่าทุนแพงกว่าเขานะแล้วไม่ใช่ของผมด้วยคือหิ้วเขามานะ <laughs> หิ้วอาจารย์โอนครสวรรค์มานะครับผม เขาซื้อมาแพงนะเขาซื้อมาแพงนะครับผมนี่ฮะ เหรียญพระอุปชากรักนะ2469นะครับ2469นะครับผม คือไม่ต้องแบบมีพื้นฐานผมไม่ถนัดอยู่แล้วนะเรื่องลงเรื่องเหรียญอะไรเนี่ยไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรกันมากมายแต่ก็ ดูอย่างนี้ส่วนตัวผมความเก่าขนาดนี้นะ ไม่แชร์ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ความคมชัดลึกนะดูไม่ตรงไม่ตานะครับผมดูจีวรดู ตัวหนังสือดูขอบนะดูหูดูห่วงนะ ห่วงเชื่อมนะครับผม สภาพแบบนี้นะครับผมนะ ขอบนะขอบกระบอกนะ ความเก่าขนาดนี้นะครับ FC นะ อย่างนี้เนี่ย ไม่ใช่ก็ไม่ช่วยยังไงแล้วนะครับเนี่ยดู ความคมชัดนะ ความคลาสสิกนะครับผม นี่ฮะ ขอบเป็นขอบกระบอกนะขอบกระบอกนะ FC ขอบพอจะเรียบไปเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ สุดๆเลยนะเหรียญนี้นะครับผม เปิดเท่าไหร่กันดีนะเหรียญนี้นะครับผม ผมไม่รู้หรอกเขาเล่นหากันเท่าไหร่แล้วผมว่านะอาจจะ หลักหลายหมื่นถึงแสนอะไรประมาณนั้นนะ นี่ผมขออนุญาตเปิดที่ 9,000 บาทนะ 9,000 บาทนะราคานี้ก็เป็นราคา ดูที่ชอบซื้อที่ใช่ขายกันจบเลยนะครับ FC นะ เปิดกัน 9,000 บาทเนี่ยดูทุกมิตินะจะเอียงดู ซ้ายดูขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยพื้นลงพื้นเหรียญของเก่าอะไรเงี้ย นะ ศิลปะนูนต่ำนะนูนต่ำนะครับผม ตื้นแต่คมนะนี่ฮะ เซียนเขาชอบพูดกันอย่างนี้นะครับผม ก็ 9,000 บาทนะเปิดกันวันนี้นะ เป็นเมื่อก่อนเหรียญนี้ก็ต้องเปิดกันเรียกว่า 20,000 <laughs> นะฮะอันนี้ก็หิ้วเข้ามาก็จริงๆแล้ว เข้ามาก็หลักพันกลางๆอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่บางครั้งบางทีผมก็ปอดเหมือนกันนะบอกตรงเลยนะครับปอดเหมือนกันแหละ เพราะว่า เราไม่รู้จะ เป็นยังไงอ่ะนะต้องซื้อนะครับผมต้องยอมที่จะหิ้วมานะครับ FC นะฮะ ประมาณนี้นะครับแป๊บๆก็20 นาทีกว่าแล้วนะครับอาจจะพูดแบบยืดเยื้ออะไรงุนงานอะไรดูแบบนั่นไปบ้างนะก็ต้องกราบขออภัยนะฮะเพราะตื่นมาแต่เช้าก็มานั่นเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็คลิปนี้ ก็ถ้าบอกไว้ก่อนถ้าส่งทันภายในวันนี้ผมก็จะรีบส่งให้นะแต่ถ้าส่งไม่ทันวันนี้ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ FC นะบอกไว้ก่อนนะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ หรือว่า add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์เบอร์นี้ก็จะไวนะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าอะไรอ่ะ จะ เรียกว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับที่ผมปักหมุดไว้ก็จะง่ายนะครับ FC ครับนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ